ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ใส่เครื่องปรุงของแอน ซอสต่างๆ นานานะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นซอสผัดไทย ถ้าสมมติว่าเฮาว่าอันไหนที่มันไม่เต็มเราก็เติมเข้าไปได้ค่ะ อย่างแอนว่าน้ำมันทำกับข้าวของแอนมันน้อย แอนก็สิเติมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราตักมันก็จะง่ายนะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันหมด เวลาเราทำกับข้าว มันก็สิยุ่งยากวุ่นวายพายแซ่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปแบบนี้ ใส่ไป อันนี้ซอสผัดไทยยังมีอยู่นะคะ ซอสผัดไทยเฮาสิเฮ็ดเตรียมไว้เลยนะคะ เราจะเตรียมไว้แล้ว มันก็สิง่ายสำหรับเฮา น้ำตงน้ำตาล เกลือก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ส่วนอันนี้ที่ใส่กระปุกเล็กๆ นี่จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะ เพราะว่าทางร้านเรากุ๊กเฮาเฮ็ดซอสเทวดาไว้นะคะ ถนัดใครถนัดมันค่ะ แต่ว่าส่วนตัวของสาวอุดร สาวอุดรชอบปรุงแบบว่าแบบสดนะแม่ค่ะ แอนถนัดแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกุ๊กทำ เพิ่นก็สิใส่ซอสของเพิ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกกงพริกแกงนะคะ พริกแกงแดงนะแม่ค่ะ นี่เฮาก็สิใส่แบบนี้ไว้นะคะ แล้ว นี่ค่ะ ซอสเทวดาของเพิ่นสิอยู่ในไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาบ่วงมาใส่ไว้รอให้เขานะคะ ตัวนี้ซอสผัดไทย ซอสธรรมดาจะใช้เป็นอย่างนี้นะคะ ช้อนแบบนี้ค่ะ น้ำมันหงน้ำมันหอย ส่วนซอสเทวดานี่จะใช้เป็นจองแบบนี้นะคะ มันสิแตกต่างกันอยู่ดิ แล้วก็ช้อนตักพริกแกงทำกับข้าวนี่ก็มีความสำคัญด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราทำแบบว่าแต่ละที่เราใส่ขนาดไหนนะ แอนจะให้ดูเห็นไหม เพื่อนๆ มองเห็นช้อนไหม ช้อนตัวนี้มันจะปลายแหลมนะคะ ส่วนช้อนตัวนี้มันสิปลายกลมค่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ช้อนแบบนี้ตักเครื่องแกงของเรา เฮาก็ต้องใส่แต่แบบนี้นะคะ แต่ทางร้านของเราใช้ปลายแหลมนะคะ อันนี้สิไว้ซีมอย่างเดียวค่ะ บ่แม่นว่าทำไมช้อนมันถึงไม่เหมือนกัน มันมีที่มาและที่ไปของคำว่าไม่เหมือนนะคะ แล้วเฮาก็เอาไว้ถ้าตักพริกแกงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่กินเผ็ดนะคะ ก็สิได้อยู่จั่งซี้แหมค่ะ นี่ นี่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาปลายใหญ่มาใส่นี่ เราเอาปลายใหญ่มาใส่นี่ มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ารสชาติมันสิไม่เหมือนกันจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่ามันจะเยอะกว่า เพราะว่ามันปลายกลมใช่ไหม แต่ถ้าเพื่อนๆ ว่า อู้ มันไม่จำเป็นอย่าง ก็แล้วแต่ความถนัดใครถนัดมัน เวลาแขกมาแบบ แบบลงเยอะๆ นี่ เราจะไม่ได้มานั่งนู่นนั่งนี่ เราจะถนัด เราจะเอาตามความถนัดเลยนะคะ อย่างเครื่องปรุงจั่งซี้ เราต้องใช้ช้อนที่แบบว่ามาตรฐานด้วยนะคะ อย่างช้อนก้นตื้นๆ แบบนี้นี่ เอาไปปรุงก็ไม่เหมือนกับทุกครั้งของเรานะคะนี่ อันนี้เอาไว้ตักน้ำซุปธรรมดาค่ะได้ แล้วช้อนตัวนี้ <laughs> เฮ้ย มันเลอะเทอะแล้วนะนี่ เดี๋ยวจะฉีดน้ำเอาไปให้ลุงป้าน้าอาดูค่ะ ว่ามันแตกต่างกันค่ะ ล้างออกจักหน่อยหนึ่งก่อน หมู่เจ้าสิได้เห็นว่าสาวอุดร เอาแบบว่าให้มองเห็นภาพนะคะ เช็ดน้ำออกจักหน่อยก็มันสิถืกหน่วยตาข่อย เห็นไหม นี่ ให้มองเห็นภาพนะคะ นี่ นี่ โอ้ มันมองไม่เห็น มันสีดำ เอาตูดให้ดูแล้วกัน อ่ะ มันแตกต่างกันอยู่นะคะ นี่ มันแตกต่างกันอยู่หนู อันนี้นี่ใช้ตักน้ำซุป หรือใส่แบบว่าใส่ตักน้ำแล้วก็มาเติมเป็นน้ำซุปจั่งซี้ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะ เฮาสิใส่ผสมอาหารนี่ นี่ค่ะ ที่หนึ่งแบบนี้นี่ เฮาเฮ็ดออกมาแล้วว่าเขาเหมาะแล้วเขาก็อร่อยกว่าอันนี้ <laughs> ซอสกับซอสอันเดียวกันนี่หมู่เจ้า บ่แม่นว่า ไม่ใช่ว่าจะตักบึ้มๆ ใส่เลยนะคะ อย่างบางคนนี่กะสิถนัดใส่เป็นที่ตวงแล้วก็มาบีบใส่จองแบบนี้ใช่ไหม นี่ นี่ บีบใส่จองกระทะแล้วก็เทไปเลย แต่สำหรับตัวแอนน่ะมันช้านะคะ เฮาตักแบบนี้มา เฮากะมาใส่เลย แต่ถามว่าเอามาบีบใส่หม้อกระทะเลยได้ไหม มันได้นะ มันได้ แต่ว่าบางครั้งเราบีบมาก บางครั้งเราบีบน้อยนะคะ อาหารของเฮานี่ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ <laughs> ตัวมันสิออกมาในลักษณะที่แบบว่าไม่เท่ากันทุกกระทะนะ มาตรฐานของอาหารของเฮาไม่เท่ากันทุกกระทะ ถ้าทำแบบนั้นนะคะ แต่อะไรก็ช่างที่เรามีตัวผอง ตัวตวง ตัวอะไรต่างๆ นานานี่ อาหารของเฮานี่มันสิออกมาแทบจะเป๊ะเหมือนกันทุกหม้อเลย แทบจะไม่ได้ชิมนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องชิมค่ะ จั่งใดก็ต้องชิม ซิมนี่ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเกิดมาคู่กับอาหารไทยอยู่แล้ว เจ้าสิเป๊ะเวอร์ขนาดไหน แต่ถ้าแอนนี่อยากให้ซิมทุกอันนะคะ กุ๊กของเฮาก็เลยถนัดที่ต้องซิม เลยต้องมีบ่วงซิมค่ะ นี่ เลยต้องมีบ่วงซิม ประจำการไผประจำการมันเลยนะคะ ใช้ร่วมกันไม่ได้ค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นี่คือการเตรียมเครื่องครัวของเรานะคะ เว้าหลายแล้วมื้อนี้ เว้าหลายคักอีหลีแล้ว เตรียมไปไสบ่ทันได้ฮอดอยู่นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็สิถืกกุเขกบักกอก เดี๋ยวจะถูกเด็กน้อยหอยสังข์ของเราบักกอกใส่หัวนะคะ ในช่วงที่เวลาไม่มีลูกค้า ในช่วงที่เวลาเราเตรียมของจั่งซี้ สาวอุดรก็สามารถมาเฮ็ดคลิปพูดคุยกับลุงป้าน้าอาได้นะคะ แต่ถ้าช่วงที่มีลูกค้าเข้ามานี่ แถวนี้คือใกล้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสิ เราต้องขายของธุรกิจ เราต้องหน้าที่ของเราต้องมาอันดับหนึ่ง คลิปเราก็อยากทำใช่ไหมคะ คลิปเฮาก็อยากถ่าย แต่ว่าการงานของเฮาต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ ทำคลิปบางครั้งแอนก็อยากเฮ็ดตลอดเวลาจั่งซี้ แต่มันก็ขัดใจทั้งกุ๊ก แล้วก็ขัดใจทั้งพนักงาน เพราะว่าขัดใจเขาคือหยังล่ะติ มันเคียงเขาน่ะแหมค่ะ เขาต้องทำงาน หน้าที่เขาต้องออก หน้าที่เขาต้องไป บ่แม่นว่าข้อยสามารถเฮ็ดหยังข้อยก็เฮ็ดได้ ไม่ ไม่นะคะ ที่นี่ไม่มีอย่างนั้นนะคะ แล้วเราทำงานเนี่ย เฮาสิอยู่กันแบบพี่น้องแบบครอบครัวค่ะ เราจะไม่มีคำว่าบ่าว ไม่มีคำว่านาย ไม่มีคำว่าเจ้านาย ไม่มีคำว่าเจ้าของร้าน ไม่มีคำว่าเจ้าของที่ เฮาสิอยู่กันแบบว่าครอบครัว ครอบครัวหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ อยู่กันนี่แบบอย่าเกรงกันจั่งซี้ เฮาก็สิเฮ็ดงานแบบว่าสนุก แล้วเราก็จะรักในงานของเราประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดงานนี่แบบเกรงมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวแอนไปรับโทรศัพท์นะคะ เด็กเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่ะ เฮาก็สิทำงานค่อนข้างที่สิเกรงว่า แอนเข้าใจเลยนะคะ สู่เฮาแบบว่า แล้วเราก็ไม่ได้มีกฎมีระเบียบมีอะไรเยอะมากมายขนาดนั้น ในช่วงที่ไม่มีลูกค้า เฮาก็เล่น เฮาก็นัว เฮาก็หัว เฮาก็ม่วนได้ เพราะว่าเราสามารถแยกออกได้แล้วว่า เราเตรียมอะไร เราจะทำอะไร เพราะว่าถ้างานเสร็จจั่งซี้ เฮาก็เคลียร์โทรศัพท์แข่งกัน เทิงลูกพี่ เทิงลูกน้องสุมหัว แล้วก็เล่นกันถ่ายคลิปสนุกสนาน นั่นคือเวลาถ่ายคลิปของเฮาค่ะ หรือถ้าเวลาที่ลูกค้ามีอาหารแค่หนึ่งที่สองที่เบาๆ จั่งซี้ เฮาสามารถถ่ายคลิปได้เลยค่ะ แบบนั้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กๆ คนอื่นๆ เขาไม่ได้ชอบทำคลิป เขาไม่ได้ชอบทำวิดีโอเหมือนแอน เขาก็เล่น เขาก็นัวของเขาไป เขาก็สนุกสนานกับเขาไปจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าส่วนตัวของสาวอุดรน่ะ แอนทำคลิปมาตั้งนานแล้ว แล้วก็แอนก็ทำยูทูบมาด้วยจั่งซี้ ถ้ามีเวลาว่างจั่งซี้ แอนก็สิหยิบคลิปขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของสาวอุดร ตามภาษาสาวอุดร ตามที่เราทำได้ บ่แม่นว่าจะทำทุกอย่างให้ขัดใจเด็กๆ ที่อยู่กับเราจั่งซี้ แอนก็บ่เฮ็ดโดยเด็ดขาดค่ะ ให้สิทธิ์เพิ่น เพิ่นก็เคารพเฮา เฮาก็เคารพสิทธิของเพิ่น ซึ่งกันและกัน เฮาก็อยู่นำกันไปแบบม่วนๆ เด้อค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิแบบว่าบึ้งตึงถึงมึงอยู่ตลอดจั่งซี้ บ่ค่ะ ปีนี้ช่วงนี้นี่ทำงานนี่ แบบว่าสบายใจหลาย เพราะว่าหยังติ เฮาแบบว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วจั่งซี้แหมค่ะ ยิ่งมาตอนนี้นี่ ลงตัวหมดแล้ว ไม่ต้องมานั่งคิดนั่งนู่นนั่งนี่ กุ๊กเฮาก็แบบว่า กุ๊กคนนี้นี่ยอมรับเลยนะคะว่า เขานี่เอาสิ่งใหม่ๆ มาให้เฮาหลายอย่างค่ะ เขาเพิ่งมาอยู่กับแอนได้ไม่ถึง 2 ปีนะคะ ปีกว่าๆ ค่ะ ปีกว่าๆ แล้วก็เด็กน้อยหอยสังข์ของเราก็มาอยู่กับเรายังไม่ถึงปีนะคะ คือทีมงานใหม่ของเฮานี่เข้ากันในช่วงนี้ที่แบบว่าเข้ากันแล้วก็ทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดีมากๆ เลยค่ะ ได้ กะสิบอกเลยว่าได้ดีกว่าทุกชุดที่เฮาอยู่ร่วมกันมาก็ว่าได้พุ้นล่ะ เพราะว่าหยังติ เด็กสแวนที่เด็กน้อยหัวหยองลูกสาวหล่าของสาวอุดรน่ะ เพิ่นก็เว้าเทิงภาษาสแวนได้ แล้วก็เว้าภาษาไทยได้นำจั่งซี้ แล้วกุ๊กของเราพูดภาษาสแวนไม่ได้ เพิ่นก็สื่อสารกันได้จั่งซี้ เวลาแอนมาอยู่ แอนก็สบายใจ เพราะว่าน้องเขาสามารถพูดได้ทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาสวีเดน เขาเป็นลูกครึ่งสวีเดนไทยค่ะ เวลาสวีเดนมาเขาก็เว้าภาษาสวีเดนจั่งซี้ ทุกอย่างมันเลยโอเคไปหมดค่ะ ทุกอย่างโอเคไปหมด เฮากะสิแบบว่าแพ็กทีมกันจั่งซี้ แต่ไม่รู้ว่าจะแพ็กทีมกันไปถึงตอนไหนนะคะ อันนั้นมันคือเรื่องของอนาคตค่ะ หมายถึงตอนนี้ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ บ่ว่าหยังกะซ่างค่ะ บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็นแอนหรือบ่ว่าสิเป็นไผนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันข้างหน้าเราอย่าเพิ่งไปคิดนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มื้อข้างหน้าก็ปล่อยให้มันเป็นของอนาคตเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เอามื้อนี้ให้ดีที่สุด อุ้ย มื้อนี้คือเว้าหลายคักแท้สาวอุดรเจ้า เจ้าคือเว้าหลายคักแท้ เจ้ากินหยังมาติ พอได้กินหยังจักคำ กินกาแฟดำหมู่เจ้า กาแฟดำมื้อนี้ แต่เช้ามานี่ ตอนนี้นี่เที่ยงแล้วนะคะ กินกาแฟดำมาอยู่ดอกประมาณสี่หรือห้าแก้วได้แล้วค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ข้อยอยากเว้าหลายคือใด <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ลุงป้าน้าอาสิตบกกหูแอนก่อนค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย